สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆแล้ว บ่แม่นค่ำๆพี่น้อง ตอนแลงๆ หากะตื่น <laughs> ว่าเมื่อ 4 โมงเช้าพี่น้อง เมือนอน ตื่นจนว่าเที่ยงจั่งได้ตื่น เพราะว่านอนบ่อิ่มมันก็สินั่น ได้จัดไป เพราะว่าบ่ได้นอน ก็เลยจัดเต็ม มื้อนี้ก็พาอันพ่อมินนี่มามุนอาจารย์ เพื่อว่าไปหั้นแหละ รักษาพ่อเฒ่า แต่ว่าอาการเพิ่นดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้ดีขึ้นหลายแล้ว <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เงียบๆๆ ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านนาโมงเอง เฮาสิไปบ้านนาโมง แล้วก็เฮาสิไปนาโมง เข้านาโมงแล้วเฮาก็สิไปนาคองไผ่ สองบ้าน ไปสองบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยได้ออกนาดอก ฟังเบิ่งมื้ออื่นจั่งสิออกไฮ่ออกนา พาไปพี่น้องไปเบิ่งข้าว นาข้าว พามามุนผู้ที่บ่ฮู้นี่ว่ามุนแบบใด คือเฮารักษาแบบในศีลในธรรมนะพี่น้อง ศีลธรรมพี่น้องก็สิเคยฮู้จักบ่ ศีลธรรมหั้นแหละ ศีลธรรม ท่งนาพี่น้องเอ้ย พ่อมินนี่ยังขึ้นไปมุนอยู่เทิงเฮือนเพิ่นนี่ บรรยากาศฝนตกรินยามแลงๆพี่น้อง 3 โมงกว่าแล้ว นาเพิ่นก็บ่แล้ว แถวนี้ก็เฮ็ดนาบ่แล้ว ต้นตาลพี่น้อง ปู้สิเป็นบ้านน้องแต้ บ้านเฮาเองพี่น้องทางนั้น เป็นท่งนาใหญ่เลยแถวนี้นะ โอ้ เดี๋ยวเฮาสิไปต่อกันอีกพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิไป คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านนาโมงใหญ่แล้ว ปาดโต เขาเจ้าบ่กินบ่ คือหลายแท้เนาะ มากับพ่อมินนี่สองคน ขี่ซุปเปอร์คับดรีม บรรยากาศพอดีแสะๆ ฝนตกริน
คือดำแล้วติหำนาติ
บ่แล้วเลยแม่เฒ่า โอ้ ยังหลายเลย เป็น 20 30 ไปพี่น้อง ลุยต่อ
สบายดีพี่น้อง
เออ ยังอยู่ด้านหลังนั้นเนาะ ไป เดี๋ยวถ่านี่
สบายดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย
รอยามค่ำๆ ประมาณ 15 นาฬิกา ใส่คู่มือก็250 ไปต่อพี่น้องเอ้ย เคลื่อนต่อยาวต่อ โอ้ เจ้เพิ่นก็มีแท็งน้ำเลย เฮือนเจ้สายแดกเด้อพี่น้องเอ้ย มันมีแท็งน้ำ โอ้ มันมีแท็งน้ำเด้อ เพิ่นไปไสเนาะมื้อนี้เนาะ นี่เด้ ทัดหน้าเฮือนเพิ่นก็ได้
ทั่วแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ย บ้านแรก หมู่บ้านแรก แต่ว่าหมู่บ้านที่สองก็น้องสโนว์พุ้นแหละ ฝนตกรินนี่แย่ๆ พี่น้องเอ้ย
ฝนตกเนาะ มันแห้งอยู่ เอาไปแล้ว ย่าน
ตก ตกโพทางลื่นก็บ่ไหวดอก นี่ก็สิเป็นฮ้านขายเครื่องอีกพี่น้องเอ้ย ออกทางที่สว่างเลยเนาะ ไปนครไผ่นะ ออกไปพู้นเลย ออกนะ ออกไทย เข้ามาเลย ขี่ไต่ข้างหน้าออกเลยโลด นี่พี่น้องมาฮอดแล้ว
ตรงหน้ายามแลง
ตกตรงหน้า
บ่ลง
บ่ลงดอก เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย
ยาวต่อ ยาวต่อ บ้านเฮามีทางคอนกรีตเลย
สไตล์นี่แหละทางบ้านเฮานะ
นี่เป็นแนวนี้แหละ
อันนี้นะ 2-3 ปีมาเทื่อนึง เขตแถวนี้ทางหลังเออ
นะ ค่อยมาบ่
บ่ค่อยมาเลยครับ บ่จื่อทางอัน
อันนี้ครับบ่มีเวียกบ่ได้มากันเลย
แม่น ทางเส้นนี้ก็จนบ่ฮู้ว่าเขายังเที่ยวอยู่หรือบ่ ทางลัดนั่น ทางลัด
บ่แน่ใจว่าเขายังเที่ยวหรือบ่
โอ้ ยังเที่ยวอยู่จ้ะ
โอ้ เที่ยวมันกระดำมาเนาะ
บ่เฮิงนะ นี่เขาหากะดำแล้ว หากะหมากนะนะ
หมากนะ
ไผจะเฮ็ดนะ แถวตรงนี้คืองามไวแท้
โอ้ เรียนนี่
อย่าไปพาตกกันนะ อย่าแท้ๆ อย่าแท้
ๆ บ่าวดาวตกนะแท้
อย่าแท้ๆ งามไวอีหลีนะ ว่าเลย
ไคแล้ว บ่มีหญ้าแล้วนี่
หญ้าก็บ่มี
ไคแล้วพี่น้องเอ้ย ดำมันก็มีหวังสิได้กินแน่ มาคอยอีหยังไอ้เข็มเอ้ย
โอ้ย ก็ยังว่าของ ຂ້ອຍນັ້ນ 7 ມື້ຕໍ່ໄຮ່ໜຶ່ງຫຼົກຫຍ້ານະ.
7
<laughs> 7 ມື້
ໜັກກວ່າດຳ.
ໜັກກວ່າດຳ.
ສອງເທື່ອສາມເທື່ອ.
ຂົນໃສ່ກະສອບຂຶ້ນໄປທາງເທິງກະສອບ ໄດ້ລົດປະມານສາມລົດໄຖພຸ້ນແຫຼະຫຍ້າ. ໂອ້ຍ ໂລກ ຈຶ່ງໄດ້ເຫັນເຂົ້າ ຊັ້ນກໍໂອ້ຍ.
ໄປຕັ້ງທີ່ຕັ້ງ
ປ່ອຍເລີຍຕິ.
ຫາວ່າກັນໃໝ່.
ຄືເຮົາດຳແຕ່ຫົວປີແລ້ວພັດຝົນຖິ້ມເດ້.
ເອີ ຝົນຖິ້ມຊ່ວງ
ຝົນຖິ້ມຊ່ວງແລ້ວ.
ອັນນີ້ດຳນານີ້ ຄັນສົມມຸດວ່າຝົນບໍ່ມາ ມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍຂຶ້ນກັນ ກໍເທົ່າຫົວປີໃດ. ນີ້ບໍ່ຂຶ້ນກັບຕອນເຮົາດຳ.
ແຕ່ວ່າດຳຫຼ້າຫຼາຍກໍຄັນຝົນຖິ້ມຊ່ວງມັນເປັນໝາກກໍຮຽບຮ້ອຍອີກ.
ແມ່ນ.
ໂຕນັ້ນແຫຼະ ໂຕທີ່ຈຸກນະ.
ເອີ ນັ້ນ ແຕ່ຝົນດີຄືຫຍ້າບໍ່ຫຼາຍ. ຝົນຫຼາຍ
ຝົນຫຼາຍກໍຄືເຫັນຕອນປາຍໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕອນເຂົ້າຊິອອກ
ຕອນເຂົ້າຊິອອກໝາກອອກຮວງນະ ຄັນຖິ້ມແລ້ວກໍຈ້ອຍແຮງກະໜັກ. ໂອ້ຍ ທາງນີ້ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫຼອມຢູ່.
ທາງໜູພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າແມ່ນຍັກມາໃສ່ບ່ວງແລ້ວຄ້ອງຄໍເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ ບໍ່ມີທາງເລືອກແລ້ວເດ້.
ມີທາງເລືອກ ແມ່ນຍັກມາແຕ່ງບ່ວງໃສ່ແລ້ວກໍຮັດຄໍເລີຍນີ້.
ພີ່ນ້ອງ ບ້ານສີສະຫວ່າງ ບາດນີ້ ມຸ່ງໜ້າບ້ານສີສະຫວ່າງ.
ມື້ນັ້ນກໍລົງມາ ລົງເກົ້າບ້ານນີ້ແຫຼະ ແຖວນີ້ນະໄປກໍບໍ່ໄດ້.
ເປັນແລ້ວມັນຂີ້ຕົມນີ້.
ມັນຊິອວຍຄືນຫຼັງ.
<laughs>
ນ້ຳນະບໍ່ໄດ້ອັ່ງນະ ແຕ່ວ່າມັນພໍດີເປັນຕົມ.
ພໍດີແຈະແຈະແຈະນັ້ນແຫຼະ ໄປລຳບາກ.
ຕີນລົດກໍຈັບດີນະກັບຂີ້ຕົມ.
ຂະໜາດວ່າຂີ່ວີໂກ້ໄປປາກຊ່ອງກໍຍັງຕີທ້າຍວ່າ.
ວ່ານີ້
ເອີ ໃຄແລ້ວບໍ່ໄດ້ເອົາລົດໄຖໄປດຶງເອົາພຸ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ຫວ່າງໃດນະ?
ຢູ່ອຸດົມໄຊ. ມາບັດລົດເຂົາສວນກັນແລ້ວ ເພິ່ນຫຼີກ ຂ້າງໜຶ່ງເພິ່ນລົງອັນເປັນຄອງຮອຍລົດເຂົາ ບັດຫັກກັບມາເລນນີ້ ເພິ່ນວ່າຫັກຈ້ຳມັນຍັງບໍ່ໄປຢູ່ ໄຫຼໄປແຕ່ໄຫຼເລີຍ ເກືອບ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງພໍດີເພິ່ນຊິກຳລັງຊິລົງ ເພິ່ນມັນລ້ຽວແວັບໂລດ.
ເອົາລົດໄຖໄປດຶງ.
ໂອ້ຍ ຊັ້ນແຫຼະ ໃຊ້ເວລາຫຼາຍເຕີບອີກ. ຫົນທາງບ້ານເຮົາບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຳວ່າສະບາຍນະບໍ່ມີ.
ດີສຸດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຊ່ຳນີ້
ຊ່ຳນີ້ນະ ສຸດໆເລີຍຊ່ຳນີ້ນະ.
ຝົນຕົກແຮງກໍໄໝ້ ແບບເຮົາເວົ້າເລີຍ ຂີ່ໄວບໍ່ໄດ້ດອກ.
ບ້ານສີສະຫວ່າງເນາະ ເມືອງໄຊພູທອງຄືກັນນີ້ແຫຼະ. ຍາມນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນດອກ ແຖວໝູ່ບ້ານກໍຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ.
หาขี้เดือนใส่เบ็ดใส่ก้าง
นั่นล่ะ
แต่เฮายังบ่มีโอกาส
ยังบ่ทันอันมีโอกาสเฮาสิเล้าเบ็ดเด้
ข่อยน่ะยังอยู่ได้เก็บ
ฮะ
คันเบ็ดข่อยยังอยู่ได้ ข่อยบ่ได้แยกอยู่แล้วนี่
เออ
50 ลัง
โอ้ ก็ไคแล้ว
ไคแล้ว
50 ลังก็พอได้กินอยู่ดอก
บ่แยกบ่เบิดอยู่แล้ว
ใส่อยู่ปีแล้วเนี่ย ใส่เบ็ดจักหลัง
ก็บ่หลาย เบ็ด 30 นะ ส่วนหลายใส่เบ็ดปลา เทื่อก็ไปกับอ้าย อ้ายกินอ้ายใส่
เออ
เจ้าของเบ็ดหลาย เราเสียเบ็ดกบบ่ได้ใส่อยู่แล้ว
แต่เบ็ดปลาติ
เบ็ดก็ใส่ได้ พอได้กินอยู่แล้ว
เออ พอได้อยู่ เออ
ง่ายเลยบ่ได้ คันนี้ต้องใช้โซ่ยาง
ฮะ เออ ก็แกะ ก็แกะ น้ำมันโซ่บ่มีนะ ฮะ บ่ได้ ฮะ เขาเจ้าหากะดำแล้วนี่ก็ได้ ก็ซุมดำก่อนนี่ก็ไคอยู่ แต่ว่าซุมดำนำหลังนี่ก็พู้นแหละ ปลายๆ พู้นแหละ มันสิเสียดายข้าว แก้บ่ดัง พอเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ อันหม้อไฟก็ 250 ฮอดแล้วพี่น้อง ประจำอยู่นี่นะ เคยมาอยู่เรื่อยๆ เฮือน มันคาจะค้ำอิหยัง มันมีแนวค้ำ เออ มีแนวค้ำน็อต
เวลาเฮาเหยียบตัวนี้ เพราะว่ามันค้ำน็อตเลย เออ เหยียบตัวลุ่มนะ ก็ดี
ไปขึ้น ฝนหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านน้องเซโนนะมีคนหนึ่ง คนเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่านาโมงสามคนสี่คน แต่ว่าไปสองทางเลย ทางเขาน้องแคทกับหลานสาวติง หรือว่าน้องสาวหล้า เพิ่นก็ไปทางบ้านนาบ่อกับนามะเกลือ เพราะว่ายามแลงเพิ่นก็สิมาประมาณนั่นแหละ กลางคืนนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิมา การฮักษาแบบนี้นะอยู่ที่ความเชื่อเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ที่ความเชื่อ อาจบางคนสิบ่เข้าใจก็แล้วแต่ผู้ที่สิบ่เข้าใจพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อธิบาย ก็ผู้ที่อธิบายก็อธิบายบ่เป็นหั้นนะ เป็นฮักษาแบบศีลธรรม บ่แม่นฮักษาโดยแพทย์โดยหมอ เพราะว่าไปหาแพทย์หาหมอก็ไปมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิความฝั่งไทยก็ความบ่ได้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วล่ะ ฮักษาไปแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เชื่อถือ แต่ว่าอยู่ครอบครัวเฮาก็ยังเชื่อถือคือกัน ศีลธรรม อยู่ในหมู่บ้านเฮานะมันเป็นเชื่อถือหลายคนอยู่พี่น้อง อยู่นำศีลนำธรรม แบบว่าวันพระก็พัก บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะ วันพระเดือนหนึ่งก็พักอยู่ 4 วัน ได้พี่น้องเอ้ย หมู่บ้านน้องสโนเป็นหมู่บ้านน้อยๆ เนาะ หากะตั้งใหม่ โอเคเนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา เฮาก็บ่ได้ลง และก็คอมเมนต์เฮาก็บ่ได้ตอบหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลา คือยามกลางเว็นนะ เฮาก็นอนพักผ่อน นอนจนเบิดมื้อพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่ากลางคืนเฮาบ่ได้นอนหั้นนะ <coughs> ไว้พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง